เริ่มกันที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้ทีมมังกรไฟ บี อี ซี เทโรศาสนะที่เพิ่งหยุดสถิติไม่แพ้ใครของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาได้ในเกมที่ผ่านมาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี ที่ขาดผู้เล่นตัวหลักหลายรายในวันอาทิตย์นี้เวลา หกโมงเย็น ช้างจับมือกับเอเวอร์ตันทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีของการสนับสนุนทีมพร้อมต่อสัญญาในการเป็นสปอนเซอร์คาดอกต่อเนื่องอีก สาม ฤดูกาลจนสิ้นสุดฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด โดยเตรียมจัดกิจกรรมพัฒนาวงการฟุตบอลไทยทั้งคลินิกฟุตบอลอบรมสตาฟโค้ชรวมถึงฟุตบอลเยาวชนหาทีมชนะเลิศไปฝึกฟุตบอลที่อังกฤษเช่นเคย คณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าจัดมินิมาราธอนครั้งที่สี่ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันอาทิตย์ที่ หก เมษายนที่นิด้ารายได้สมทบโครงการรสอาสาเพื่อสังคม ส่วนที่ต่างประเทศคาเมโลแอนโทนีทำ สามสิบสี่ แต้มสูงสุดในเกม